ใครจะล้างจมูกวันนี้
ก็ขอแย่หน่อยได้ไหม
อะไรนะ
แย่อันเนี้ย
ไม่ได้ค่ะ
อยากแย่
ทำดีๆนะกางขาออกนะ ถือกัน เออ มา แม้มันจะมีเสลดอยู่ข้างใน อู้ตัวขี้มูกไหล
ทำเบา
จ้า สั่งเบาๆนะ ไม่งั้นเจ็บจมูกนะ
ๆแล้วแม่ทำเบาๆด้วย
จ้าจ้าจ้า เห็นไหม มันออกเยอะเลย ล้างจมูกทุกวันนะครับ ไหนๆ อีกข้างที่ อีกข้างที่มันยังมีขี้มูกน้อยอยู่ อ่ะ อันสุดท้าย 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 เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ โล่งจมูกแล้ว โล่งจมูกแล้ว